ตุกกระตุก หนึ่งตัว ประเดิมเลย หนึ่ง เดี๋ยวละเดี๋ยวละ วิ่งดิ สโมก เรียบร้อยหนึ่งหัว ไอ้สปอตให้แล้วเพื่อนไปเลยไปเลยไปเลย ไม่ สตาร์เพนเซอร์ก็โอ้โห เดี๋ยวเขาเรียกว่า เวิร์มของจริง game เวิร์มของจริง เอามาแหล่งเนี้ยกูได้ทำอะไรแล้ว โอ้โหน่าจะเลงนะเนี่ย พลาดเองแหละโทษ สอบ เฮ้ยโดน กดผิดตัว กว่าจะโดน โดน โดน เพื่อนโอ้ยขอ โอเคครับ โดนสปอตอีกแล้วเพชรยาคา เอ้าโดน ก็จะโดนนะสุดท้าย เอ้าโดนอยู่ ไปแล้วปืนพก sniper แทนโอ้โห เพื่อนเพื่อนไม่เพื่อนนายต้องตื่น เพื่อนนายต้องตื่น ลุกมา ไม่เป็นไรเพื่อน
Ich flick dich zusammen, ja?
ไป ไม่เพื่อนนายอย่าหลับนายอย่าหลับ นายอย่าหลับเพื่อนนายอย่าหลับนายทำดีแล้วเพื่อน โอเค ดับเบิลหัว จบแค่ละ ตายหนึ่ง ย้ำไม่โดนถอยถอยถอย โอ๊ย ไม่ได้ใช้ละไม่ได้ใช้ละอ้า เฮ้ยมันยิงย้ำไวชิบหาย โดนหัว ไป หลังๆปืนพก sniper แล้วโอ้ย เอื้อ หมอขอบคุณ เราเข้าไม่ได้เลย โอ้โอ้โอ้ วิ่งวิ่ง โอ้ไม่โดน อะไรวะ โอ้โห เร็วหมอขอบคุณ อ๋อ บ้าเลือดแล้วบ้าเลือดแล้ว โอ้โหดักอย่างนี้เลย โอ้โหดักอย่างนี้ใครจะชนะเนี่ย